สวัสดีครับหากินแบบบ้านๆครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาตะเวนหาย เลาะเบิ่งลอบครับหลังจากฝนตก ฝนตกครับผมเนี่ยฝนตกแห้งเติบอยู่ สิมาเลาะเบิ่งลอบครับพี่น้องเนี่ยผมใส่ไว้เลาะไกลๆเรือนี่หลังหนึ่ง มองนี่ใส่ไว้สี่หาหลังครับพี่น้องเดี๋ยวเลาะเบิ่งกันครับพี่น้องสิเป็นจังได นี่ครับ ฝนตก บุ่มบั่มบุ่มบั่มเมื่อคืนเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเราไปเบิ่งลอบกันครับพี่น้อง ช่วงนี้ เบ็ดบ่ต้องใส่ครับหาปลาบืนหาดักปลาเอาครับพี่น้อง หาไต่เอาช่วงนี้ ฝนกำลังมาครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง น้ำโหงเบิดล่ะ เขาก็เริ่มเขียวแล้วครับพี่น้องเห็นบ่ซุ่มพระเจ้าวานก่อนเขียวแล้ว นี่ครับ ชาวไร่ชาวนาก็ดีใจหลายครับเดี๋ยว ดีกว่าแรง <laughs> ไปพี่น้องไปมึง เขาบ่ล่ะยั่งบ่ลอบเฮา ผมใส่ไว้ สองมือมั้งสองมือกับฝนพอดีโอ้ <laughs> เขียดอยู่ในเรือ ฝนตกฝนตก เบิ่งลอบกันพี่น้อง คือจัง คือจังบ่เห็นลอบ คือจังเห็นแต่ผักแล้วพี่น้อง โอ้พี่น้องเข่าครับผมปลาคอนี่ครับผม บอกแล้วฝนตกได้การเลยครับ นี่ครับผม เอาเอาเอา มันตัวแล้ว คอปลาคอปลาคอ ครับใส่ไว้นะมันสิมันมาเฟียฟังตัวครับฝนตก อย่าเก็บกันครับ นะครับพี่น้องของไม่เฮา ของไม่เฮา ของไม่เฮาทำงานแล้วครับพี่น้อง ของไม่ทำงานแล้วเพราะว่า ได้ของมาเนี่ยของหมานเลยครับพี่น้องของนี่ประเดิมแบบหมานๆอย่างเดียวเลย มาไว้ใจครับขึ้นโคกดีกว่า นี่ครับปลาคอ อ๋อลงของไป นี่ นี่แหละครับผม ใส่ของมันจังคลาสสิกครับพี่น้อง <laughs> แบบบ้านเขาต้องแบบ อนุรักษ์ไว้ครับของ นะครับ ใส่ตะเลาะเลือดครับมื้อนี้ <laughs> ครับอันนี้จันเพิ่นนะครับมันยามไปแล้วมั้งจัน ผมมองมาสวยอยู่ครับนี่ครับ จันเข้าเจ้า ลอบเข้าใส่มองนี่พี่น้อง เป็นจังใดวะ <laughs> ครับ ลอบเข้าอยู่นี่ เหมือนกันครับ คือบ่ ลอบบ่เข้าครับพี่น้อง ที่บ่เข้า บ่เข้า เดี๋ยว เฮ็ดหม่องใส่ไม้ก่อนพี่น้อง ครับพี่น้อง เอาใหญ่มาใส่หม่องนี้แล้ว ใส่ไปนี่ กล้องนี่ ปลามันยืน หมุนเข้าไป เอา ปลาพี่น้อง เดี๋ยวจะฟังทั้งปุ่นครับ ฟังทั้งปุ่นเดี๋ยวไปเบิ่งกัน กับบรรยากาศครึมๆคือฝนสิมาอีกได้อครับเนี่ย โอ้ยอากาศไหม หน้าฝนนี่สิเป็นประมาณนี้แหละครับ อ้าวพี่น้อง มาเบิ่งมองนี่บาดที่นี่ มองนี่มองนี่ใส่ไว้นี่น้ำพี่น้อง โอ้ย รอบยักษ์เขาหนังอยู่หันเดียวพี่น้อง เบิ่งรอบหน่อยก่อน รอบหน่อย คือบ่เห็นรอบพี่น้อง รอบผมไปใส่ รอบคือบ่มีพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มีอยู่ครับน้ำมันท่วมน้ำมันขึ้น มันมีป่า ป่าบ่มี ปลากระเดิดไอ้ปลาสลิด สลิดเข่าพี่น้อง โอ้ ผมใส่ใหม่กับน้ำมันขึ้นสูงมองนี่ นี่ครับหลังนี้ปลาที่เขาได้ มีปลาสลิด แล้วก็มีปลา มีปลากา กาคู่หนึ่งปลาสลิด สามตัวครับหลังนี่ นี่ครับพี่น้อง หาครับพี่น้องหลังนี้ โอ้หลังนี้เขาได้ ได้ปลาปิ้งครับนี่สลิดหนึ่งตัว ปลา ปลากา กาคูหนึ่งปลากานี่ขั้นบดตายว่าจะไปปล่อยสระครับพี่น้อง <coughs> ปล่อยเพราะว่าผมผมมีปลากาอยู่สระ เอาไปปล่อย เห็น มีคู่ปลาครับ เอาพี่น้องได้มาอีกสามครับ ใส่ไปนี่น้ำพี่น้อง โอ้ยปลา ปลาสวบ ปลาเฟียฟังครับพี่น้องช่วงนี้ ดุน แต่ว่ารอบตัวนี้สีใหญ่ๆเนี่ย เป็นยังไงล่ะพี่น้อง ตัวนี้บ่เข้า <laughs> ตัวนี้รอบผมเก็บมาได้กับตะปลา ไปหาหน่อไม้แล้วเห็น นี่ ถิ่มเป็นแรงอยู่หนทาง ก็เลยมาใส่ลองเบิ่งพี่น้อง เอ้าบ่เข้าหลังนี่ครับ ยังอยู่นี่อีกหลังนึงครับพี่น้องโอ้ย หลังสุดท้ายมองนี่ น้องนี่ โอ้ ยันบ่ถืออยู่พี่น้อง ครับบ่ถือ มันบิดไปทั่ว อ่ะพี่น้องแต่งใหม่ก่อนเอาพี่น้องผมว่ามันบ่ถือครับผม มาสิง่ายมองใส่เนี่ย ปลางูเหลือมครับผม ปลางูเหลือม ถือ ถือแตะมือได้ละพี่น้องหัวเหลือนไปละ นี่ครับผมอ่ะปลางูเหลือมอีกตัวหนึ่งครับ อ่าพี่น้องเก็บก่อนครับ พี่น้องเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งอีกน้องหนึ่งครับผม อีกน้องหนึ่งผมใส่ไว้คือกันครับผมหาหลัง อันนี้ห้วยเสียงหำแล้วเขาจะไปน้องชื่อว่าส้นน้ำพุครับต่อไป ไปพี่น้องไปลุ่นกันเลยครับฝนบ่มาเดี๋ยวพาพี่น้องไปลุ่นอีกน้องหนึ่งต่อเลย อ่าครับพี่น้อง
ว่าเอาขึ้นว่า
โอ้ยบ่แม่นน้ำท่วมรอบเบิดแล้วมั้ง โอ้ยฝนมาแล้วฝนมาแล้ว อืม แซ่เขาปลูกบ่
เนี่ยเราดูได้สักตา
ตกกา ว่านตก น้ำเต็มเลย นี่นะ
ลายเนาะ
โอ้ยหลาย โอ้ยรอบก็ได้น้ำท่วมหมดละ โอ้ย ฝนตกระบาดที่นี่
บุกขึ้นหมด
<laughs> ในป่ายังนะครับปลาดุก ฝนตกเลยนี่
ใส่รอบคือกันบ่
ใส่รอบใส่ไปนี่หาหลัง ยามมาแตะผุ่นไอ้หวยจังหำน้ำ
ใส่ไว้หนีกันล่ะใส่บ่หลายหลังดอก
นี่แต่น้ำท่วมเนี่ยใส่น้ำมูนี่แหละ เจ้าใส่รอบเพื่อนพี่น้องเอ้ย มันคือหมานปลาดุกเนาะ <laughs> โอ้ย
มันกลางมองอยู่เลย
บ่มีบ่มี น้ำท่วมเบิดเลย
แล้วก็ห้างตัวหนึงเลย
นั่นเห็นบ่เขาเลย
ก็ห้างตัวหนึง
มันมาสนเนี่ยน้ำ
เนาะ
เสียฟังเอ้ยปลาดุกขึ้น ตกงามแท้
ก็ดูที่ดีอยู่
โอ้ อืม เขาหลังเดียวสองตัวบ่
แม่นครับ
โอ้มาคู่เลยเนาะ
เออ
น้ำท่วมเบิดน่ะใส่ผมใส่ที่ไว้หลายมือเด้
รวมคือกัน มื้อนึงเขา
ครับโอ้ยหาอยู่หากินกัน เจ้าก็หาคือกัน เออ หลังนี่เป็นจังไดล่ะพูดนะ โอ้ย บักใหญ่เลยบาทที่นี่ ปลาอีจน ปาด ปลาไอ้ ปลาค่อยขาเนี่ย ใหญ่แห้ง เฮ็ดคือเรืออยู่หัวที่นี่เออ ว่าเป็นงู เออพูดนะ ปลาค่อยขาค่อยขา นี่ครับพี่น้องมึงครับบูบักใหญ่เลยตัวนี้ อื้อหือ อึมครึมเลย นะพี่น้อง เออเขาขวางได้บ่ล่ะ พูดนะ ใหญ่กว่าขวางตัวนี้ เขาบ่ลุม เขาขวางบ่ได้พี่น้อง พูดนะ เออเปิดฝากัน เออตัวเดียวเต็มบัดที่นี่ <laughs> เขาควางบ่ได้ มันได้เอาแผ่นแยงมาเนี่ยเอ้า เฮ็ดจังใดล่ะ เอ้ย ปลาตัวใหญ่หลาย เอาเดี๋ยวแหวงสีสักก่อน ตัวเบิดแล้วเนี่ย เอาพี่น้องโอ้ เดี๋ยวยังสิมโอ้ ปลาบอกให้มันยัง คือจัง คือจังยุบยุบหลด โอ้ คุณน่ะ ค่อยขายอีกแล้วสอง อ้าแต่ปลาอันเดียว <laughs> เออ ตัวหันกับเขาควางไม่ได้เลย เอาใส่หลอบเดี๋ยวเมื่อ ครับพี่น้องโอ้ยหมูป่า ปูนแม่มันไปละ ปูนไพ่จุดจวดจุดจวดไปละ เป็นขวก หลังนี้เป็นยังไง หลังนี้เขาวะ เขามันสิยุบยุบอยู่ดอก น้ำไหลบัดนี้ เออ หลังนี้ก็เขา นี่แต่ปลาเดียว โอ้คู่หนึ่ง <laughs> ปลา นะพี่น้องลงไปได้แล้ว เอาปลาออกก่อนประเด็นนู้นนะ เออ จักปุ่นนะ <laughs> พี่น้องเบิ่ง หลังละสองปุ่นนะ จักหมานโมหมาน เขาควง บ่ได้น้ำตัวหนึ่งเอาเก็บก่อนครับ นะพี่น้องผม ใส่ของบ่ได้ละพี่น้องต่อแซงสีเมื่อครับพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งผลงาน เต็ม เต็มอัดยัด เต็มรอบ <laughs> โอ้ เต็มอัดยัดเลยพี่น้อง ตั้งกันสรุปผลงานกันครับ ครับผมเมื่อนี้ก็พามายามรอบครับเนี่ย ของใส่แนวใส่บ่พ่อครับได้หลายแห่ง ก็ สองน้องครับวันนี้น้องนี่โหดอีหลีถึกแบบโอ้ยแต่บักใหญ่ๆฝากเป็นกำลังใจช่องหากินแบบบ้านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับผม ช่วงนี้ก็ฝนตกครับผมมาหาเบิ่งกับดักเสือนอนกินครับ เดี๋ยว หากินแบบบ้านก็สิมีคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับช่วงนี้นะฝนก็ ปูปลาก็หลายครับกบเขียดก็หลายฝนตกมาแล้วครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันเพื่อครับผมสำหรับมื้อนี้หากินแบบบ้านๆต้องลาไปก่อนครับผม แบกปลาเมื่อแล้วครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ